พุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตักบาตรพระ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีตักบาตรก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธี และพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เมตตาแปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ซึ่งพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้ ถือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง สืบสานอริยประเพณี การทำบุญตักบาตรให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป นอกจากนี้การตักบาตรยังเป็นอริยประเพณีสืบต่อกันมา ถือว่าเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณร เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย ภาคสายเป็นพิธีบูชาข้าวพระ โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทั่วโลก สวดมนต์และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีต และผลไม้นานาพันธุ์มาจัดเรียงอย่างสวยงาม เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งการบูชาข้าวพระเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน และทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วยความพร้อมเพรียงกัน
ตั้งแต่เข้าวัดมาก็เริ่มมาบูชาข้าวพระทุกเดือนค่ะ หลวงพ่อบอกว่าการบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญสำคัญที่สุดของลูกๆทุกคนที่จะต้องมา สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับในชีวิตพี่ตลอดเวลา พี่จึงคิดว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่และบุญที่สำคัญจริงๆ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหน้าที่การงานใดๆ เวลาเรามีอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะนึกถึงบุญใสๆ นึกถึงบุญบูชาข้าวพระ นึกถึง กระแสบุญที่หลั่งไหลมาสู่ศูนย์กลางกายเราอะแล้วใจเราใสสะอาดอะเวลาเราคิดหรือทำอะไรเนี่ยอะไรต่างๆปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆมันจะมาลายหายไปเราจะทำได้อย่างราบรื่นแล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วมีความสุขจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เวลามาบูชาข้าวพระทุกเดือนน่ะนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะมามากๆซึ่งเวลามาเนี่ยก็รู้สึกสบายใจ โล่งใจแล้วก็ได้ นั่งสมาธิแล้ว มีความสงบ หลวงพ่อท่านนำให้เราเนี่ยมีความสุขความสบายใจมากๆก็เลยคิดว่ามาที่บูชาข้าวพระเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะแล้วก็มีความปลื้มปิติตื้นตันใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานบูชาข้าวพระในทุกๆเดือน อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบูชาข้าวพระที่วัดกันทุกๆเดือนนะคะ
ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินธรรมชัย 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยคณะประธานกฐิน คณะเจ้าภาพ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมอัญเชิญผ้าไตรกฐิน ซึ่งทุกย่างก้าวของนักสร้างบารมีที่อัญเชิญผ้ากฐินในครั้งนี้ล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ทุกท่านเห็นความสำคัญของการทอดกฐินซึ่งเป็นมหากาลทาน1 ปีมีเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมมหาทานบารมี เป็นเสบียงบุญยอดเยี่ยม อันจะแปรเปลี่ยนเป็นโลกิยทรัพย์ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในภพนี้ และจะแปรเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ ติดตัวไปในภพเบื้องหน้า ในปีนี้มีผู้มีบุญทุกท่านได้มาร่วมพิธีทอดกฐินธรรมชัย 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยประจำปีพุทธศักราช 2567 ที่จัดขึ้นณวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีกันอย่างเนืองแน่น จากนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินธรรมชัย โดยผู้แทนลูกหลานพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ลูกหลานคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อกล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน สำหรับประเพณีการทอดกฐินถือเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่ดีงาม เพราะก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่พุทธบริษัท โดยว่าพุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมแรงร่วมใจ สร้างบุญสร้างกุศล และร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม รักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานให้รุ่งเรืองงดงาม นับเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนาน และในช่วงนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญทอดกฐินในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ครอบครัวของเราก็รับเป็นประธานกองกฐินมาติดต่อกันทุกปีค่ะไม่น้อยกว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษยิ่งกว่าทุกๆปี เนื่องจากว่าเป็นปีที่ครบอายุ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครบอายุวัฒนมงคล 80 ปีด้วย แล้วก็มีการทอดกฐิน 30,000 วัดทั่วประเทศด้วย ก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษสำหรับ ลูกๆหลวงพ่อทุกคนค่ะ และเราก็เชื่อมั่นว่าบุญนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จในชีวิต เราจะไม่เคยตกบุญนี้เลยแม้แต่เพียงปีเดียวนะคะ ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไง เราก็จะพยายามทำบุญนี้ให้ได้สำเร็จด้วยความตั้งใจเป็นอย่างนี้มาตลอดทุกปีค่ะ ลูกก็ขอกราบน้อมถวายบุญทุกๆบุญที่ทำมาโดยตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็บุญนี้ในวันนี้คือบุญการทอดกฐินพิเศษสำหรับวัดพระธรรมกาย ก็ขอกราบถวายบุญนี้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ให้ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับลูกหลาน หลวงพ่อไปนานๆเจ้าค่ะ
ทุกครั้งนะคะที่ได้มาทอดกฐินที่วัดธรรมกายเนี่ยจะรู้สึกว่าปลาบปลื้มได้บุญอานิสงส์เนี้ยค่ะ เวลาเราทำอะไรนะคะ ก็จะทำให้เราได้โชคได้ลาภแบบไม่คิดไม่คาดฝันเป็นโชคพิเศษ โชคใหญ่พิเศษ ทุกอย่างเนี่ยพิธีจะศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเราทำบุญหัวใจเรามาปลื้มปิติ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ได้ถวายบุญนี้นะคะ ให้กับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นหน้าท่าน แต่ว่าท่านอยู่ในใจเราเสมอ แล้วก็หลวงปู่สดก็น่าจะได้มองพวกเราอยู่ในกลางกายของหลวงปู่สด ก็เลยชอบมาทอดกฐินที่วัดพระธรรมกายที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตด้วยบุญนี้ค่ะ จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ